สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องครับ มาเอางัวงามครับ ราคาถูกๆ ราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับพี่น้อง วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ จากคอกของน้องแอดสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เนื่องจากว่าเป็นคลิปพิเศษครับพี่น้อง เพราะว่าปกติน้องแอดจะถ่ายคลิปทุกวันเสาร์นะครับ แต่ว่าเผอิญว่าวันเสาร์ที่แล้วครับ ปรากฏว่าขายดีครับพี่น้อง พี่น้องให้การสนับสนุนแล้วก็บ่คู่กัน มื้อนี้ก็เลยว่าน้องแอดว่าสิถ่ายคลิปเอง แล้วก็อัดคลิปวิดีโอ แล้วก็ส่งให้ท้าวเงาะลงยูทูบให้ครับพี่น้อง ก็เป็นคลิปพิเศษเร่งด่วนแหละครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันได้งัวชุดวันเสาร์ที่แล้วครับ มื้อนี้มีแต่โตเด็ดๆ เลยครับพี่น้อง หนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์ แม่สาว แม่ท้องครับพี่น้อง แม่ลูกครับ มื้อนี้จัดราคาเบาๆ เกษตรกร สำหรับเงื่อนไขการรับประกันก็รับประกันตำหนิยาวนาน 1 เดือน การขนส่งเหมือนเดิมครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ ราคาตรงกัน ส่งฟรีทั่วไทยครับ สำคัญคือไม่มีการมัดจำนะครับ นอกจากว่าพี่น้องอยู่ไกลๆ อย่างภาคใต้หรือว่าเหนือสุดครับ จั่งซั้นก็เดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงครับ แต่โดยปกติจะไม่รับเงินมัดจำพี่น้อง เชื่อใจได้ครับ ของแอดสตึกครับ ของดีคุณภาพตรงปกครับ อ่ะ บ่เสียเวลาครับพี่น้อง ไปพบกับเจ้าของเพิ่นเลยครับผม
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อครับ เอดีฟาร์มคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็มีหลากหลายครับ อนาคตพ่อพันธุ์มากกว่า 10 ตัวไปแล้วครับ เทิงงัวท้อง งัวสาว งัวแม่ลูกครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเสี่ยแอดคือเก่าครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ เอาตัวแรกเลยเนาะครับ
เอาตัวนี้นะครับผม
โอ้ ตัวนี้งามครับ อนาคตพ่อพันธุ์ สีแดงดีครับนี่ สีแดงดี นอกดั้ง แข้งขาดีครับ โอ้ ตัวนี้สุดยอดเลยครับ ลูกพอได้ครับตัวนี้
ลูก KF31 ครับผม
ลูก KF31 นะครับ โอ้ เบิ่งเนื้อหนังต้นโตด้วยครับ นะติโต หักแห้ง อันนี้ลูก KF31 นะครับเนาะ
แม่น
โอ้ เบิ่งบั้นท้ายเด้อพี่น้อง บั้นท้าย เบิ่งแข้งขาครับ โอ้ คักคักครับ ตัวนี้เปิดราคาไหนเนาะครับ
ตัวนี้เปิดอยู่ 24,000 ครับผม
24,000 บาท โอ้ พี่น้อง ราคานี่ คักคักคัก เอาเบอร์2นะครับเนาะ
ครับ
มาพอครับเบอร์2ครับบัดนี้
เบอร์ 2ครับผม
เบอร์ที่ 2อันนี้ลูกพ่อไหนครับ
อันนี้ลูกวิโก้2 ล้านครับผม
อีโก้2 ล้าน
อายุปีหนึ่งครับ12 เดือน
อยู่ปีหนึ่งครับ
สูง142ครับผม
โอ้ตัวนี้บันไทยหนาครับใหญ่
นี่
แข้งขาดีครับ
ไงครับตัวนี้ไง
อันนี้เปิดราคาได้ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่39,000ครับผม
39,000 บาทครับ
งามดีตัวนี้
โอ้
งามงาม
เอาไปเฮ็ดพอพันธุ์ได้ครับด้วยนี่ งามครับ
ที่เด็ดเลยครับตัวนี้ หนามันมีแป้วจังหน่อยหนึ่งเด้อ
อัน นี้มีตำหนิยังบ่ครับนี่
บอครับหนามันจะมีห้อยแป้วๆจังหน่อยครับนี่
โอ้หนาเป็นเปรี้ยวอ๋ออันนี้บ่เป็นหัวดางเด้อพี่น้องอันนี้เป็นเปรี้ยวซื่อๆครับ เป็นเปรี้ยวซื่อๆกันหัวดางมันสิอยู่หม่องจอมเนาะ กันหัวดางสิอยู่หม่องจอม หางกับบ่มีหยังเด้อครับหางกับบ่ เป็นหยังหางก็ดีเบิดครับแข้งขาดี
งามงาม
เนื้อหนังนี่สุดยอดเลยครับว่าตัวนี้ อ่ะ เบอร์3ครับบัดนี้
เบอร์3
เบอร์3นี่ ลูกพ่อไดครับ
ตัวนี้ลูกของไอ้ VL ครับผม
VL
VL โรโจแมนครับผม
VL โรโจ โอ้ตัวนี้ งามเหมือนกันครับ หนาดี
ตัวนี้ก็สูง 139แล้วครับตัวนี้
หนารอ 139เนาะ
ครับ
อันนี้ราคาไหนครับเบอร์3นี่
ตัวนี้26,000ครับผม
26,000 บาทครับ
ไงนะครับนี่ ตัวจริงไงครับ
แข้งขาดีครับ เนื้อหนังต้นโต
ไง
ใหญ่งามครับ
ล็อตนี้ไม่แต่งามๆนี่ไงเลยครับผม
โอ้ เอาเบอร์4ครับบัดนี้ เบอร์4นี่ลูกพ่อไดเนาะครับเบอร์4นี่
ตัวนี้ไอ้เพิ่นว่าลูกเค68ไหมแต่มันไม่มีใบไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ลูก KF68 นะครับแต่บ่มีเอกสาร
ครับแต่ไม่มีใบไหม ครับ
เบื้องเนื้อหนังต้นตัวครับ เบื้องเนื้อหนังต้นตัวเอา โอ้ตัวนี้ งามนะครับสีแดงเข้มเลยครับเด้อมื้อนี้บ่มีแดดครับมื้อนี้ บ่มีแดดสีแดงเข้ม แข้งขาดีครับ ตำนี้บ่มีครับ อันนี้เปิดราคาไหนครับเบอร์4ครับ
27,000ครับ
27,000 บาท
ตัวนี้ 27,000
โอ้ เบอร์ห่างกันนี่26,000ครับ
ตัวนี้26,000ครับ ความงามพอๆกันเลยครับผมนี่
งามงามครับเบิ้งเนื้อหนังต้นตัวครับเนิกตั้งหลังตรงครับ หนารอ เชื่องครับตัวนี้ ต่อไปครับเบอร์ที่5โอ้ ตัวนี้งามครับนี่งามเหมือนกัน เนื้อหนังดีครับหนา แดงครับสีแดงดี อันนี้ลูกพ่อไหนเนาะครับเนาะ
อันนี้ลูก779ครับผม
779 อเมริกา779นะครับ
779 ครับ
โอ้สีแดงเข้มครับตัวนี้
งามแม่ตัวนี้หนาดึกเลยครับ
หนางามครับตัวนี้
อายุ 6 เดือนเองนี่
อายุ6 เดือน
ครับ6 เดือน
เบิ่งบันถ่ายเด้อครับพี่น้อง
สุดยอดครับตัวนี้บอกเลยนะ
วาดบันถ่าย
โคตรงามครับโคตรรอ
สีแดงดี ตำนี้บ่มี
รอให้ บอ รออีดีครับตัวนี้
รอครับหนา หนังนี่ยุ้มติดมือครับ
รอ
อันนี้ราคาไหนเนาะครับเบอร์ที่5นี่ครับ
ตัวนี้ 23,500 บาท
23,500 บาทโอ้ฝ่าวโทษเลยพี่น้อง
งามอีหลีครับตัวนี้
งามครับตัวนี้ เนื้อหนังดีครับ
มีแต่เด็ดๆครับรถนี่
เบิ่งครับตัวต่อไปครับเบอร์ที่6อันนี้ลูกพ่อไหนครับตัวนี้
ไอ้ตัวนี้ลูกของไอ้สติงเล่ครับผม
ลูกสติงเลนะครับ โอ้ไม่ใช่ตัวคักครับมันนี่ งามครับ
รถนี่ไม่แต่ใหญ่ๆเลยครับไม่แต่ใหญ่ๆหนาๆ
โอ้ สุดยอดของเพนนีลีครับฟาร์มนี่ หนาครับมีแต่ไงๆ เนือกตั้งหลังตรงครับแข้งขาดีเบิดครับ
ใหญ่แห้งใหญ่แห้งรถนี่
นี่ลูกสติงเล่นะครับเนาะตัวนี้ ไข่ดำสองใบครับ
ครับนะครับ
อันนี้ราคาไหนนะครับเบอร์6ครับเลย
24,000 บาทครับผม
24,000 บาทโอ้ ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ
อันนี้อายุ9 เดือนครับผม
อายุ9 เดือนครับตัวนี้
สูง 135ครับ
สูง135
ไงครับไง
งามงามครับ สีแดงเข้มเลยครับตัวนี้ อ้าวตัวต่อไปครับเบอร์7เบอร์7ครับตัวต่อไป
เบอร์ 7
ลูกพ่อไหนเนาะครับนี่
ไอ้ตัวนี้ ลูก KF31 นะครับแต่ไอ้เจ้าของเก่าเพิ่นหาใบบ่พอไหมครับผม
ลูก KF31 บ่มีใบนะครับเนาะแต่ว่าลูก KF31
บ่มีใบครับ แม่นครับเบิ่งเนื้อหนังเอาเลยครับผม
เบิ่งเนื้อหนังต้นตัวครับพี่น้อง
อายุ6 เดือนนะครับนี่
อายุ6 เดือน
แข้งขาใหญ่
แข้งขาใหญ่ สีแดงเข้มครับ แข้งขาเหยียดดีครับตัวนี้ นอกตั้งโจโก้ครับ งามงามครับยืนงาม หนากระลอครับไข่ดำ2 ใบครับ ตัวนี้ราคาไหนเนาะครับเบอร์7นี่
ตัวนี้เอา 19,500
19,500ครับตัวนี้โอ้ให้แต่ถือไปหนาครับ งามโอ้นี่แดดมาแล้วครับนี่ งามครับแดดมาแล้ว งามครับตัวนี้เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังต้นตัว ใช่ครับเบอร์ที่8ครับ อันนี้ลูกพ่อใดนะครับนี่ อันนี้ลูกพ่อใดนะครับ
ตัวนี้
เบอร์ที่8
ไอ้ช็อกโกแลตครับผม
ลูกช็อกโกแลตนะครับเนาะโอ้ไม่ใช่โตคักๆครับพี่น้องมานี่ สีแดง เข้มสุดโตครับมีโตงามครับเนื้อหนังหนาทุกตัวเลยมื่อนี้ มีแต่โตเด็ดๆอนาคตพ่อพันธุ์เอาไปไว้คุ้มฝอกคุ้มฝูงได้เด้อครับ
ชุดนี้มีแต่กระคักเลยครับ
งามงามของเพิ่นครับ
มีแต่หนาๆเลยส่วนแบบเรื่องครับ
อันนี้ราคาไหนเนาะครับเบอร์ที่8นี่
ตัวนี้เปิดอยู่ 23,500 ครับผม
23,500โอ้
อายุ7 เดือนนะครับตัวนี้
อายุ7 เดือนอายุ7
ครับ
เดือนซ้ำนี่ครับ อีก2 ปีนี้ ยังคักเลยครับนี่ ครับเบอร์ที่9ครับผมตัวต่อไปครับเบอร์ที่9ครับ
โอ้ฝนก็จะตกแล้ว
อนาคตพ่อพันธุ์ครับ สีแดงเข้มๆเลยครับอันนี้ลูกพ่อใดครับ
ไอ้พริกแดงครับผม
อันนี้ลูกพริกแดงครับโอ้เบิ้งเนื้อหนังต้นโตครับ แดงบ่มีแป้วมีปานนะครับ เบิ้งเนื้อหนังต้นโตเอาลูกพริกแดงอายุจักเดือนครับ
7 เดือนครับตัวนี้
7 เดือนที่โต7 เดือน สูง140ได้ป่ะครับนี่
เบียดครับผม
เบียดเบียดอันนี้เปิดราคาไว้ยาบาทนะครับ
นี่เปิดไว้อยู่ 25,000 ครับผม
25,000 บาท พี่น้อง แดงเข้มเลยครับตัวนี้ อ่ะ เบอร์ที่ไหนนะครับเบอร์ที่10เนาะ
10
เบอร์ที่10
ไอ้11
ตัวต่อไปครับเบอร์ที่10อันนี้ลูกพ่อใดเนาะครับ
นี่ลูกเคฟ31ครับผม
KF31 เนาะครับ โอ้สีแดงดีครับ งามครับตัวนี้ หนา สีแดงเข้มเลยครับตัวนี้ เนื้อหนัง ดีครับ รออนาคตพ่อพันธุ์ อันนี้อายุจักเดือนครับ
ตัวนี้หาเดือนกว่าครับผม
5 เดือนนะครับ ดู KF31 ครับ
แม่นครับ
KF31 อันนี้เปิดราคาไว้จักบาทครับ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่
เบอร์ที่10
19,500ครับผม
19,500ครับตัวนี้
งามครับ
ดู KF31
ตรงงามเลยตัวนี้
เนื้อหนังดีครับ สีแดงเข้มครับตัวนี้ส่งได้ครับเง่ายืนเหยียดขา ตรงดีครับ ตัวต่อไปครับ เบอร์ที่11 11นี่ลูกพ่อใดครับ
11นี่ไอ้โอ้โหพ่อไหมน่าจะลูกรอดละ
ลูกหลอดนะครับเนาะบ่ฮู้ประวัติบ่ฮู้พอ
น่าจะลูกรอดละ
อันนี้อายุจักเดือนครับตัวนี้
5 เดือน
5 เดือน
ครับ5 เดือน
5 เดือนครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับเบอร์11นี่
13,500 บาท
13,500 บาทเนาะครับ อันนี้บ่มีใบเด้อครับเด้อเบิ่งแต่หนังต้นตัวเอา ตัวต่อไปครับเบอร์ที่12โอ้นี่ครับ อันนี้ลูกพ่อใดเนาะครับ
นี่ลูก น่าจะลูกร้อนกันนะครับแต่
ลูกหลอด
ครับ
อันนี้ตัวนี้บ่มีใบเนาะครับเนาะเบิ่งเนื้อหนังต้นตัวเอาครับตัวนี้ เบิ่งเนื้อหนังต้นตัวเอา
แต่โบ68กะ อันนี้เลยคิดว่า
อันนี้บ่มีประวัติเนาะครับเนาะเบิ่งเนื้อหนังต้นตัวเอาแต่ว่าเป็นลูกหลอดแท้แล้วนะครับ น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นตัวเอาครับ ตัวนี้ราคานี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับเบอร์ที่12นี่
ตัวนี้เอาเปิด จัดโปรแล้ว19,500เอา
19,500 บาทครับ เบิ่งบันถ่ายได้พี่น้อง งามครับ ตัวต่อไปเบอร์ที่13 13นี่ลูกพ่อใดครับ เบอร์ที่13นี่ลูกพ่อใดนะครับ
ไอ้ลูกของไอ้ซุปเปอร์แมนไหม
ลูกของซูเปอร์แมนนะครับ โอ้ งามครับหนาครับตัวนี้จักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้5 เดือนได้
5 เดือนฟาดงัว5 เดือนได้ซ้ำนี่
หนาแห้ง
หนาครับงามหนารอครับ แข้งขาดีไข่ดำ2 ใบ งัวฟาร์มนี่มีแต่โตเด็ดๆเลยครับตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่นะครับเบอร์ที่13นี่
ตัวนี้เปิดไว้อยู่ 16,000
16,000 บาทครับ พี่น้องเบิ่งบันไทย
ง่วยนี่ต่อได้เบิดเด้อครับนี่
ต่อรองได้ทุกตัวครับ ต่อรองได้ทุกตัว
ได้หลาย
เอาหลายตัวลดได้หลายตัวส่งฟรี100 โลครับ
ส่งฟรีเลยตัวอีสาน
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะบ่มีมัดจำ เก็บเงินหนาคอก ตัวต่อไปครับเบอร์ที่14อันนี้ลูกพ่อไหนครับ
อันนี้ลูกเคฟ72
KF72 นะครับ
เดือน สูง125บวก
เนื้อหนังหนาครับ เนื้อหนังหนาดีครับ เบิ่งบันไทย สีแดงเข้ม
แดงครึ่งแดงครึ่ง
โอ้ นอกตั้งหลังตรงครับแข้งขาเหยียดดีไข่ดำ2 ใบ ตอนนี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับเบอร์ที่14นี่
เอา19,000ครับผม
19,000 บาท
ครับ
โอ้พี่น้องงามครับ19,000 บาทต่อรองเลยป่ะครับนี่
ต่อรองได้
ต่อรองได้ทุกตัว ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน โอ้ตัวนี้งามครับพี่น้อง แข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่เนาะครับ
แม่น หนาหนาตัวนี้
หนาเนาะครับ
งาม
ตัวนี้จะบังแน่จักหน่อยนะครับ
งัวมันหลายไหม
ครับงัวหลายครับพ่อพันธุ์มีอยู่ อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่15นะครับเนาะเบอร์15อันนี้ลูกพ่อได้ครับเบอร์15นี่
อันนี้บ่มีประวัติไหม
บ่มีประวัติเนาะครับเนาะ อันนี้ เปิดราคาไว้เท่าไหร่เนาะครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่16,500
16,500ครับ ต่อรองได้
ตัวใหญ่นะครับนี่
ตัวใหญ่ครับสูงครับตัวนี้สูงวัง137เนาะครับตัวนี้
แมน
137ได้ เพราะว่าพากันวัดเบิงอยู่ตัวนี้137ได้16,000 บาท
แมน
ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานไม่มีมัดจำเก็บเงินปลายทาง ตัวต่อไปครับเบอร์ที่
ตัวไล่
15อันนี้ สายด่างครับสายด่าง คอลาย อันนี้ลูกพ่อใดครับ
นี่ก็บ่รู้ไหมครับนี่
อันนี้โบลูกประวัติเนาะครับเนาะ
อาจจะเป็นลูกของ ซีไวหรือเปล่าโอ้โหต้องไม่ไว
เกี่ยวของ CY คิดว่า CY แล้วครับ อันนี้เปิดราคาไว้แจ้บาทครับ
เอาบอลเอาเลยครับ10,000
11,000 บาท
บอลเอาเลย
พี่น้อง สิซื้อไปคุ้นสิซื้อไป ไว้คุ้มฝูง ไปเลี้ยงก็ได้เด้อครับเด้อนี่ครับ11,000 บาท อันนี้11,000 บาทต่อได้ป่ะครับ
บอลเอาเลยครับ 11,000
ม องเอาเลยเนาะครับเนาะ11,000 บาท ตอนนี้ครับพ่อพันธุ์เขามีอยู่16 ตัวนะครับเนาะ16 ตัว อ่ะเขาสู้งัวทองครับพี่น้องมานี่
ฝนจะตกแล้วครับนี่
ฝนที่ตกแล้วครับ เขาสู้งัวทองครับอันนี้ทองจักเดือนครับ
ทอง6 เดือนครับทองครับแดงไปเลย
ทอง 6 เดือน ทองครับแดงใบเล่นะครับเนาะ
สูง 143
สูง143โอ้งามครับตัวนี้หนังหนา บันทายดีพี่น้องหางลาม เนื้อหนังหนาครับตัวนี้
แต่ก่อนกับ6-7 หมื่นครับงวดตัวนี้
งามครับตัวนี้เปิดราคาใช้บาทนะครับเนาะแม่ทองตัวนี้
35,000ครับผม
35,000 บาท พี่น้อง เอาไปเลี้ยงไว้กินน้องเด้อพี่น้องเด้อ งามครับตัวนี้ นอกตั้งหลังตรงดีเนาะครับเนาะตัวนี้ อ่ะตัวนี้ ตัวต่อไปครับ เบอร์ที่2
นี่แม่สาว
แม่สาว
สมเหรอครับผม
ผสมแล้วผสมกับหยังไว้ครับ
กับไอ้ ซุปเปอร์แชมป์
ซุปเปอร์แชมป์นะครับผสมได้จักเดือนแล้วครับ
เดือนกว่าครับผม
เดือนกว่านะครับเนาะ โอ้ตัวนี้ ซ้ำงัวเดือดลอยไปแล้วครับ งามครับตัวนี้ หัวโลนนะครับ
โอ้โห
หัวโลน ตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับเนาะ
145ได้ครับผม
145นะครับเนาะ งามครับตัวนี้เนื้อหนังดี มาเบิ่งบั่นไทย ด้วยครับ โอ้ เงาหางไงครับ หางลามหลากดิน งามครับตัวนี้เปิดแล้วราคาไว้เท่าไหร่แล้วครับเนาะตัวนี้
เอา 29,000ครับผมเอา
29,000 บาท ที่ งามครับต่อรองได้ครับ29,000 บาทเลย ส่งฟรี
ถามอะไรแล้วครับนี่
ทั่วภาคอีสาน บ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางครับ
แม่นครับ
อ่ะต่อไปเบอร์ที่3นะครับอันนี้
แม่สาว
แม่สาวครับ อันนี้อายุได้จักเดือนนะครับ
น่าจะ10 เดือน11 เดือนประมาณนี้ครับ
11 เดือนเนาะครับ10 เดือน11 เดือน สีแดงดีเนาะครับตัวนี้ อีกบ่โดนก็ได้ผสมแล้วครับนี่ เอาไปนี่อันนี้เปิดราคาเท่าไหร่นะครับเนาะตัวนี้
14,000
14,000 บาท โอ้ตัวนี้ แดงงามครับพี่น้องตัวนี้ แดงงามแดงงาม แดงไม่มีเปรี้ยวมีปานครับสีคือกันทั้งสองฝั่ง นี่ ราคา14,000 บาทเอาไปบ่โดนครับได้ผสมครับตัวนี้
เบิ้งบอกว่านี่ง่ายง่ายครับ
เอานี่ครับเบิ้งบักนี่ด้วยครับเนี่ยโอ้
ตัวจริงไงครับ
พอพันนี่ไงครับงามครับตัวนี้
สามตัวนี้ไม่ได้คักเลยครับผม
ไงงามหนาครับพอพันเพิ่นนี่ มาเลือกมาชมได้อยู่ฟาร์มเลยครับเด้อ
มันจะด่าคนโตเลยครับ
มาเลือกมาชมได้อยู่ฟาร์มกันที่อยากเห็นตัวจริงบ่สั้นก็โทรมาเด้อครับ เบอร์โทรก็สิอยู่ ถ่ายคลิปครับผม เฮาสิลงไว้ให้ ครับแม่ลูกครับผม อู้ตัวนี้ ลูกสาวงามครับตัวนี้ลูกได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกได้3 เดือนกว่าเอง
ลูก 3 เดือนมาด แม่นี่ให้ลูกงามครับ
แม่
ลูกเทพครับลูกเทพ
แม่เพิ่นกับบ่ใหญ่ไปแล้วครับ
แม่เพิ่นกับบ่ค่อยใหญ่เนาะครับเนาะ
สูง 137นี่ล่ะ
สูง137เนาะครับแต่ให้ลูกงามครับครับพี่น้อง ลูกมันสีแดงเนิกตั้งโจโก สีแดงจึงคืง แม่ลูกนี่ แม่มันผสมไปครับ
ยังครับยัง
ยั่งเนาะครับ
แม่เพิ่นมีหาง ไอ้งอด้วยครับเด้อ
แม่หางงอหน่อยหนึงครับโอ้แต่ว่าบ่มีปัญหาต่อการส่งลูกนะครับ บ่มีปัญหาต่อการส่งลูก
แม่ก็ส่งจะขึ้นเลยเด้
แม่นครับแม่ส่งสิขึ้นนั่น
มันมีหนามเหมือกออกไหม
แนมเห็นน้ำเมือกออกอยู่ครับนั่น โอ้ให้ลูกงามครับแม่ลูกนี่ราคาไหนเนาะครับแม่ลูกนี่
แต่ลูกนี่สุดยอด แต่ลูกนี่คักแห้งลูกนี่
ให้ลูกเทพครับตัวนี้
โอ้
แม่ลูกนี่
แม่ลูกนี่เอาจาก23,500
23,500
ครับ
ป้าดพี่น้อง แต่ลูกก็คุ้มแล้วครับผม แต่ลูกก็คุ้มแล้ว เบิ่งลูกเพิ่นดีละครับงามครับ แม่ธรรมดาได้ครับนี่ใจเบิ่งแม่ แต่ว่าให้ลูกได้
ลูกนี่คักอีหลีลูก
สุดยอดครับ ให้ลูกได้สุดยอดครับลูกสิบ่ค่อยอยู่กับแม่นะครับเด้อ อ่ะเฮามาเบิ่งแม่ครับบัดนี้ นี่ครับแม่เขา ธรรมดาครับ
นี่ครับน้ำเหงือกเพิ่น
ตำนี้บ่มีครับมีแต่นี่มีหางหน่อยนึงครับ
แม่น
หางงอหน่อยนึงนี่
น้ำเหงือก จิ้มกับบ่มๆไหม
ครับ บ่ได้ส่งบ่ได้มีปัญหาต่อการส่งลูกนะครับเนาะ แข้งขากระดีเบิดครับนมสีเต้า อันนี้ลูกที่ไหนของเขาครับนี่
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกนะครับเนาะ พี่น้องเอาไปเฮ็ดนอเฮ็ดแนวเลยครับเด้อดิ งามครับตัวนี้แม่นี่ ให้ลูกได้งามครับแม่ธรรมดา อ่ะตัวต่อไปครับนี่ อันนี้เป็นแม่จะไหนเนาะครับเนาะนี่
แม่นี่ก็ผสมอะไรครับผม
แม่ผสมแล้ว
แม่น
แม่ผสมแล้วผสมได้จักเดือนแล้วครับ
เดือนกว่าแล้วครับนี่
เดือนกว่าผสมครับพอจะไหนครับผสมโต
สมโตสมโตครับ
ว่าบ้านคุ้มฝูงเขาเองเนาะ อันนี้ราคาไหนเนาะครับเปิดไป
26,000ครับผม
26,000 บาทผสมแล้ว โอ้แต่ราคาเนี่ยก็คุ้มแล้วพี่น้อง นี่ ราคาเนี่ยก็คุ้มแล้ว 26,000 บาทต่อรองได้ครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเก็บเงินปลายทางครับไม่มีมัดจำตัวต่อไปครับ อันนี้เป็นแม่จะได้ครับนี่
ที่นี่กับแม่แยกลูกครับกับผสมแล้วกันครับผม
แม่แยกลูกผสมแล้วคือกัน
พอพันผสม
ผสมได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้ ตัวต่อไปครับตัวนี้เป็น แม่ผสมแล้วนะครับเนาะแม่ผสมแล้ว ผสมได้เดือนกว่านะครับเนาะ
แม่
เดือนกว่าครับพอคุ้มฝูง แม่นี่เปิดราคาไว้เท่าบาทครับ
26,000ครับผม
26,000 บาทนะครับต่อรองใดครับส่งฟรีทั่วภาคอีสาน เก็บเงินปลายทางครับผม เบิ่งมันไทยครับโอ้แต่ราคาเนื้อก็คุ้มแล้วครับนี่ หนังหนาครับตัวนี้
12281695เฟซกะแอดธวัชชัย ID ไลน์กะเบอร์นี่เลยครับผม0612281695ครับ ID ไลน์เบอร์นี้เลย ของงัวก็ตั้งอยู่ที่บ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
ระยะการรับประกันครับ
1 เดือนครับผม แมน
ส่งอะไร
ทุกอย่างครับขาทกขาถอนโค้งสุดบุลุกออกครับผม
การขนส่งครับ
กะส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับบ่มีมัดจำครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ